ให้นึกน้อยใจพ่อผู้หลอกลวง เสียแรงลูกผูกใจจะได้พึ่งพ่อโกรธครึ่งสิ่งลายเป็นใหญ่หลวงโอ้พ่อก็ไม่เหมือนเพื่อนทั้งปวง มีแต่ลวงลูกรักไปหักคอลูกกันนี้มีอยากเรียกพ่อดอก จะไปบอกแม่วันทองให้ฟ้องพ่อ เที่ยวพันแปรแลหาน้ำตาคอนึก กระยอ เยือกเย็นไม่เห็นใครดูคลึกคลึงพฤกษาป่าสงัด ไม่แกว่งกวัดก้านกิ่งประวิ่งไว เสียง หลีดร้อง ก้องเสียงเคียงเลไร ทั้งเลในเลื่อยแลแวแววับ ดูดเว้า ลองมองเมียงว่าเสียงแม่ยืนชะแง แลดู เงียหูตรับ อยู่นี่แน่แม่จ๋าจงมารับ วิ่งกระสับกระสนวนเวียนไป ฝ่ายพวกพายกายสิทธิ์ฤทธิรุต เหมือนลม อุดวู นึกถึงไหนไหน ไปเข้าฝันวันทองถึงห้องใน เหมือนจะให้เห็นลูก คิดผูกพันครานั้นวันทองพองโสภา เมื่อลูกแก้วแววตาจะอาศัย คิ้วกระเน่นเป็นลาง แต่กลางวัน ให้วันวันวิววิวหิวหาวนอน พอม้อยคลอยครับคราเห็นพรายน้อยขุนช้างถอยทับไว้ ด้วยไม้คอนผวาฝืนตื่นตา ให้อาวรณ์สะอื้นอ่อนใน อก ตกตะลึงพ่อแม่มุมอุ้ม ไข่ใต้ตีอก นางพงก เงียฟังดังพิงพิงประหลาดลางมางจิตคิดคะนึง ลำลึกนึกถึงลูกชายเจ้าพลายงาม ลุกออกมาหาจบไม่พบเห็น ที่เคยเล่นอยู่กลับใครเที่ยวไต่ทับแต่อี ดูลูกคอกมันบอกความเห็นว่า พ่อขุนช้าง ไปกลางไพรนางแค งพวกกลัวจะพาไปฆ่าเสียน้ำตาเลียเลียตกซกซกไหล ออกนอกรั้วตัวคนเดียวเที่ยวเดินไป โอ้อะไรเลี้ยวแล ช้างแง เงย เห็นคุ้มคุ้มพุ่มไม้ใจจะขาดเพราะพายงานสามสวัสดของแม่เอ๋ยเจ้าไปไหนไม่มาหาแม่เลยที่สุด พวกเคยวิ่งเล่นไม่เห็นตัวเลิกล้มตายควาย ขวิดงูพิษขอบจะไหนโศกสาบสูญพ่อทูลหัว ยิ่งเย็นย้ำคำครุม เชาอุ่มมัวยิ่งเริ่มรัวเรียกรำละกำใจเสียงซอแสแก้กาภวาวรจิ้งจกนอนโหยหาที่อาศัย จักกะจันเจือร้องริมร่องในเสียงเรไรลิงลิงที่กิ่งรัง ทั้ง เป็ดผีปีแก้วแววแวววี เสียงจักหลีดกรีดเซ ตั้งแต่สางนางวันทองมาหา ระรารัง เลิกผีบังซ่อนเล่นไม่เห็นเลย จะบนหมู่สุริยารำว่าครบขอให้พบลูกทูลหัวเอ๋ย แล้วรถเลี้ยวเที่ยวชะแรงเอ๋ยโอ้สามเชยลากแล้วพ่อแก้วตาตะโกนเรียกพรายงามสามสวัสดใจจะขาดคนเดียวเที่ยวตามหา สะอื้นโอโผล่เพล เดิน เอกาสกุณานอนรางสะพรั่งไพร เห็นฝูงนกกกบุตร ยิ่งสุดเศร้า โอ้ลูกเราไม่รู้ว่าอยู่ไหน จะหนีโวยโหยหวนรันจวนใจ ยิ่งอะไรแลหาน้ำตานอง หยุดก่อนเถอะพี่สาลาย อยู่ๆแมลงปอ ก็บอกคนอ่านให้หยุดสาหร่ายชะงัก ผลักสายตา พาจากหนังสือหันมาดูแมลงปอเห็นเธอ บุยใบไปทางมิ่งขวัญซึ่งนั่งอยู่ถัดไป มิ่งขวัญเป็นสมาชิกคนหนึ่งของชมรมไงผมแกะ ตอนนั้นเธอนั่งก้มหน้าเอามือป้ายน้ำตาที่กำลังเอ่อท้น เธอเงยหน้าขึ้น และยิ้มออกอายๆ เมื่อรู้ว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน น่าเศร้ามาก มิ่งขวัญว่าพลางรวนผ้าเช็ดหน้า มาซับน้ำตา เธอสงสารนางวันทอง ฟังเรื่องแล้ว ฉันนึกเห็นภาพนางวันทอง วิ่งซอกซ่อน ค้นหา ด้วยความเป็นห่วงลูก ฉันเลยอดร้องไห้ไม่ได้ ฉันขอโทษทุกคนนะ ฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ได้ฟังเรื่องเศร้าๆ แล้วฉันอดสะท้อนใจ ไม่ได้ แต่ว่านางวันทองจะหาพลายงามเจอไหม ถ้าไม่ หาไม่เจอแล้วจะทำอย่างไร น้ำเสียงและสีหน้าของมิ่งขวัญดูจริงจังจนเพื่อนๆอดยิ้มออกมาไม่ได้ ยอดซึ่งนั่งอยู่ติด ก็หันไปบอกไม่ต้องห่วงหรอกมิ่งขวัญพลายงาม นั้นคนดีผีคุ้ม เขาเป็นลูกขุนแผนจอมขมังเวท บริวารของขุนแผนไม่ยอมให้พลายงามเป็นอะไรไปหรอก เชื่อเถอะฉันเคยอ่านมาบ้างเหมือนกัน ยอดพูดไม่ทันจบสาหร่ายก็พาเพื่อนๆกลับไปสู่เหตุการณ์ในเรื่องอีกครั้ง พอแววแววแจ๋วเสียงสำเนียงเรียก นึกเนียก เหียกหลายหนคนสยอง ตรงเสิกสุ่มคุ้งเคียง นางเมียงมอง เห็นลูกร้องไห้สะอื้นยืนเลี้ยวแล ความดีใจไปกอดเอาลูกแก้ว แม่มาแล้วอย่ากลัว ทูลหัวแม่เป็นไร ไม่ไปเลื่อนเที่ยวเชือนแช แม่ตามแต่ตะวันบ่าย เห็นหายไปเจ้าพรายน้อยซอยเศร้า และเล่าว่า หม่อมพ่อพาเวียนวงให้ลงไร แล้วทุบถีบบีบจมูกของลูกไว้เอาขอนไม้ทับคอแทบมานา พอพวกพ้องของคุณแผนเล่นมาช่วยจึงไม่มวยแม่คุณบุญหนักหนา ยังซ้ำสอกหยอกเจ็บ เจ็บกายา พูดน้ำตาพลอยพลอยด้วยใจน้อยเมื่อถึงตอนนี้สาลายหยุดชั่วขณะเธอเปลี่ยนจากการอ่านทำนองเสนาะ ออกมาเป็นขับเสภาแทน แม้ ฉันอยากให้เธอ ได้ฟังเสียงขับเสภา ด้วยตัวจริงจริงแต่ตอนนี้ลองอ่าน ที่ฉันเล่าให้ฟังไปก่อนก็แล้วกัน นางวันทองให้ใจจะขาดโอชาตินี้มีกรรมจะทำชะไหน แล้ว เราตามความจริงทุกสิ่งไปเจ้าไม่ใช่ลูกเต้าเขาจริงชังพ่อของเจ้านั้นเลิกชื่อคุณแผนเป็นคนแค้นกับคุณช้างแต่ปานหลังเอาทุกร้อนก่อนเก่าเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในคุกทุก เป็นทุกทน จึง จนใจที่มีที่จะพึ่ง มันทำถึงสาหัส จนก็ขัดสนขันจะฟ้องร้องเราเราก็จนแม้ไม่พ้นมือมัน จะอันตรายแต่รู้อยู่ว่ายาทอง ประสี อยู่บ้านกาญจนบุรี วัดเชิง วายแม้ไปถึง พึ่ง พ่อยายพ่อพราย จะสบายบุญปอ ตลอดไป แต่ทางนั้นวันครึ่งจึงถึงบ้าน ทางกันดารเดินดง จะลงไหล โอ้ใครเล่าเขาจะพาเจ้าคราใครนางร้องไห้สะอื้นกลืนน้ำตา เจ้าพลายงามถามสักจาก หนักแน่ พลางบอกแม่แสนแค้นหนักหนา อ้ายคนนี้ไม่ใช่พ่อ จะขอลาไปหายา ที่อยู่บ้านกาญจนบุรีสงสารแต่แม่คุณของลูกแก้วจะรับเลตายเป็น ไม่เห็นผีพอพ่อเลี้ยงเดียงสาไม่ปานี อยู่นี่ชีวันจะบรรลัยไปสู่ตายวายวางเสียข้างหน้า ด้วยเกิดมามีกรรมจะทำชะไหน ขอลาแม่แต่นี้นะปีไป ขอร้องไห้หวนคิดถึงมารดาโอ้คุณแผนของลูกเอ๋ยเมื่อไรเลยลูกจะได้ไปเห็นหน้า ต้อง ติดคุกทุก ทุเรศเวทนาเจ้าคำ ลำว่า ด้วยอะไร นางวันทองให้จิตใจหายกอดพลายงามน้อยแล้วห้อยให้โอ้ลูกแก้วแววตาจะลาไป หนทางป่าข้าไม้พอไม่เคยจะเลี้ยวลงวงกก อกละหกละเหินเจ้าจะเดินไปถูกเลือ ลูกเอ๋ย โอ้อยากเย็นเข็นใจก็ไรเลยเพราะกรรมเคยพรากสัตว์ ไปพัดพรายเดี๋ยวนี้เราเจ้า จะพรากไปจากแม่แม่จะแลเห็นใครนาใจหาย พลางสวบกอด แอบ ไว้แนบกายสะอื้นไห้ไม่ไหว ฝ่ายน้ำตา จนจวนคำ น้ำค้างลงพระพังพรายปลอบลูกชายพรายน้อยเสน่หา ไอ้ศัตรูความจะตามมา แม้จะพาเจ้า ไปฝากคารวนนาคไว้ แล้วพากันด้านดัดไปวัดเขาเห็นสมภารคานเข้าไปกราบไหว้แล้วเรา ความตามจริงทุกสิ่งไปเจ้า คุณได้โปรดช่วยธุระ เอาลูกอ่อนช้อนไว้เสียในห้อง เพื่อพวกพ้องเข้ามา อย่าให้ปะท่านครัวครูผู้เฒ่า ว่าเอาวะ เป็ดไว้ธุระเถิดอย่ากลัวที่ผัวเลย ถ้าหากว่ามาคนจนถึงห้องกูมิท่อง ก็จง ว่าสีกาเอ๋ยข้าลูกเลี้ยงเอียงดูกูไม่เคยอย่าทุกข์เลยลุงจะช่วยลูกอ่อนไว้นางวันทองมองมานไม่สร้างสุขกระมัวจุกลูกยาน้ำตาไหล เห็นจวบคำจำราทั้งอะไร ลงบันไดเดินด่วนด้วยจวนเย็นพอเข้าไปในรั้วด่าพัวพงหายใจโหงหักคอไม่ขอเห็น แต่ชาตินี้มีกรรมจึงจำเป็นได้ชายเช่นนี้เป็นสามี ขึ้นบนเรือนเหมือนใจ จะ อากร่างเห็นคุณช้างชิงชังพินหลังนี้เข้าในห้องมองอารมณ์ไม่สบดี เห็นแต่ที่นอนเปล่ายิ่งเศร้าใจ คิดถึงลูกผูกพันให้วันอก น้ำตาตกพลอยพลอยละห้อยให้ โอ้ลูกเอ๋ยเคยนอนแต่ก่อนลาย เจ้าไป จนเจ้าได้10 ปีเข้านี้แล้ว อยู่รัดรัดพลัดพรากไปจากแม่แม่ยังแลเห็นแต่ผูกของลูกแก้ว โอ้พรายงามสามสวัสด จะขาดแคล้ว เสียงแก้วแจ้ว เจ้าวันทองนองน้ำตาเธอได้ยินเสียงบ้างไหมผมแกะ เสียงขับเสภาของสาหร่ายช่างไพเราะ และคนเศร้าสะกด ให้ทุกคน อยู่ ในความเงียบงัน และพลอยรู้สึกสะเทือนใจไปกับสองแม่ลูกที่จำต้องพรากจากกันเพราะการกระทำของพ่อเลี้ยงใจร้ายคนนั้น น่าสงสารพลายงามนะ ยังเล็กอยู่เลย จะต้องจากแม่ไปแล้วมิ่งขวัญพูดขึ้น เธอยังทำตาแดงเหมือนจะร้องไห้ นั่นสินะ จะต้องเดินป่าไปคนเดียว จะไปเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ ทำไมนางวันทองต้องให้ลูกไปด้วยไม่ยุติธรรมเลย แค่ลูกคนเดียวก็ปกป้องคุ้มครองไม่ได้ ส้มโอออกความคิดเห็นบ้าง จะทำอย่างไรล่ะ ตัวของวันทองเองก็ลำบากเหมือนกัน ชีวิตคนเราเป็นแบบนี้แหละ เมฆซึ่ง นั่งเงียบมานานร่วมออกความคิดเห็นบ้าง เขาพูดเหมือนกับผู้ใหญ่ที่เข้าใจชีวิตเป็นอย่างดี เชื่อไหมผมแกะ เราไม่เคยได้ยินคำพูดชวนคิดอย่างนี้จากเมฆฝนมาก่อนเลยด้วยซ้ำไป ถึงตอนนี้ฉันคิดถึงเธอเหลือเกินผมแกะ เมื่อฉันลองหันไปมองเพื่อนๆแต่ละคน ฉันยิ่งคิดถึงเธออย่างบอกไม่ถูก เมื่อฉันลองหันไปมองเพื่อนๆแต่ละคน ฉันยิ่งคิดถึงเธออย่างบอกไม่ถูก อยู่ด้วยกันกับฉัน มาร่วมรับรู้กิจกรรมเล็กๆของเราไม่น่าเชื่อว่า ความเพ้อฝันของฉันกับมะปรางในวันก่อนจะกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ และที่สำคัญทำให้นักเรียนหลายคนหันมาสนใจวรรณคดีไทย ได้ไม่น้อย ฉันอยากรู้เหมือนกันว่า หากเธอได้มาเห็นด้วยตัวเอง เธอจะดีใจเหมือนฉันไหม เมื่อทุกคนได้แสดงความคิดเห็นกันพอหอมปากหอมคอ สาหร่ายก็อ่านหนังสือต่อ เนื้อเรื่องนี้ย้อนกลับไปที่ขุนช้างกับนางวันทอง ฝ่ายขุนช้างครางคราวเจ้าไอ้เจ้าเร่เขาโมเยยิ้มกลิ่มอยู่ริมฟ้า เสียงวันทองร้องไห้จุดไฟมา ส่องดูหน้านั่งเคียงบนเตียงนอนทำทะไรไทยทามเป็นความหยอกลือน้ำ